มาครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่าสวยงามตามท้องเรื่องกันไปครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับเต็มกระบุงกันไปครับสำหรับเมื่อวานที่ให้ไว้ก็ย้อนกลับไปดูหน้าช่องได้เลยสำหรับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยครับมีฟุตบอลมาฝากสองคู่อย่างเช่นเคยเช่นกันครับเราก็ไปอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับระหว่างในทางด้านของเฟเนบาเช่ครับกับเบนฟิก้าครับ โอ้โหโคจรกลับมาเจอกันครับสำหรับคู่นี้ครับและต้องบอกได้เลยว่าผลงานนะครับสำหรับในด้านของเฟเนบาเช่ครับวันนี้จะอยู่ในรูปเกม สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ เชื่อว่ามูรินโญ่จัดทัพแบบนี้ก็หวังที่จะซัดในทางด้านของเบนฟิก้าเช่นกันนะครับผลงานเนี่ยระหว่างในด้านของเบนฟิก้ากับในด้านของเฟเนบาเช่เนี่ยนะครับต้องบอกว่านัดล่าสุดในการเจอกันมาต้องบอกว่าที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เป็นเบนฟิก้าครับที่เอาชนะเฟเนบาเช่ไป สาม ประตูต่อ สอง ครับก่อนหน้านั้นหลุดเสมอกันไป ถ้าพูดถึงเรื่องรูปเกม วันนี้เบนฟิก้าจะอยู่ในรูปเกม สี่ สอง สาม หนึ่ง ถ้าเทียบกันกับในทางด้านของเฟเนวันนี้แพ็คในแดนกลางแน่น เอาจริงๆนะ ด้วยสไตล์ที่มันหลากหลายอ่ะไม่ว่าจะเป็นเบนฟิก้าหรือเฟเนบาเช่ก็ตาม คู่นี้เนี่ยใครจบได้ก่อนหรือถ้าใครคมฝ่ากันแผงหลังใครไม่รั่วทีมนั้นเนี่ยเอาไปแต่ถ้าถามผมว่าวันเนี้ยในบ้านของเฟเนบาเช่ผมเชื่อว่ามูรินโญ่เอาอยู่ครับ เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับผมยึดใจครับไปอยู่ที่เฟเนบาเช่ครับ และเดี๋ยวรู้กันนะฮะว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆเลยครับผมเชื่อเหลือเกินว่ากึ๋นของมูรินโญ่ไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นก็ยึดใจไปเชียร์เฟเนบาเช่ครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับพี่ๆครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับก็คือในทางด้านของบาเซิลกับโคเปนเฮเกน คู่นี้ต้องบอกว่าบาเซิลจะอยู่ในรูปเกม สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วโคเปนเฮเกนจะอยู่ในรูปเกม สี่ สี่ สอง นี่ครับโดยส่วนตัวผมเองนะมองว่าสำหรับในด้านของบาเซิลนะครับวันนี้ในบ้านรายการที่ โคเปนเฮเกนมาเยือนนะครับถามว่าวันนี้โคเปนเฮเกนลำบากไหมลำบากหน่อยนะครับแต่เชื่อว่ามันน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์คู่นี้ให้ไปขึ้นดอยเต็มเวลาก็คือที่สูงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าสองคู่วันนี้ชี้ชัดให้ไปในทางด้านของเฟเนบาเช่แล้วคู่บาเซิลกับโคเปนเฮเกนผมให้ไปที่สูงครับเพราะฉะนั้นถ้ามาตามนัดลั่นแน่นอนแล้วใครอยากจะมาสัมผัสในโกดังหรือว่าในโรงแรมเดียวกันกับเรานะครับ แอท แซด ที เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันสวัสดีครับ